นี้เราก็มีกิจกรรมนะครับโปรยกระดาษรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผม 2,475 แผ่นด้วยกันนะครับผม
ค่ะก็สื่อถึง 2475 นะคะ ปีที่เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองนะคะหรือว่า
ก็ชมบรรยากาศนะครับกิจกรรม
วันชาติไทยนั่นเองค่ะปีที่มีวันชาติไทยนะคะโปรยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในตอนนี้นะคะ
ลูกหลานเขาโปรยกระดาษนะครับ 2,700 นะก็จะโปรยรอบเลยนะครับ
2,475 แผ่นนะคะ ขอเชิญพี่น้องมวลชนนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราได้เลยนะคะ
1,775แผ่นนะครับ
ตอนนี้เรามีกิจกรรมโปรยกระดาษรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย 2,475 แผ่นนะคะ
เป็นแสดง สัญลักษณ์นะครับเป็นการแสดงสัญลักษณ์
มาช่วยกันโปรยกระดาษนะคะ ให้เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ และข้อความในกระดาษนะคะสื่อว่าสว
ข้อความในกระดาษก็มีครม.ไร้
250 ออกไปนะคะ และความเรียกร้องต่างๆของประชาชนนะคะ
ประโยชน์นะครับ
ประยุทธ์ต้องออกไปโดยทันทีนะคะค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะ
รัฐ ไม่สามาร
มาร่วมโปรยกระดาษกับพวกเราได้เลยนะคะ
ถช่วยประชาชนได้นะครับประชาชนต้องช่วยเหลือกันเอง
ใช่ครับผมก็เรายังมีกิจกรรมอีกมากมายให้พี่น้อง
นะครับ
ได้รอรับชมได้รอดูกันนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องสองข้างทางนะครับเข้ามาร่วมชุมนุมด้วยกันนะครับผมเข้ามา
ในลักษณะนั้นนะครับ ก็กิจกรรมครม.
ร่วมกันนะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอนนี้นะครับผม
ไร้ประโยชน์นะครับ ครม.
ครับผมก็เดี๋ยว
ไร้ประโยชน์
อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีกิจกรรมต่อไปนะครับผมตอนนี้ก็อดใจรอกันสักแป๊บนึงนะครับผม
รอชมบรรยากาศ
ครับผมก็พี่น้องนะครับที่ขับรถสัญจรผ่านไปมานะครับสองข้างทางนะครับถ้าอยากร่วมแสดงออกกับพวกเราก็สามารถ
สว 250ออกไปนะฮะ
ร่วมด้วยกันได้ใช่ไหมครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ตอนนี้เรามีกิจกรรมโปรยกระดาษนะคะ
โดยเราทำกิจกรรมในการเหยียบ
2,475 แผ่นนะคะ
นะ
รอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาร่วมโปรยกระดาษกับพวกเราได้เลยนะคะ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
นะครับสว 250นะครับ
ใช่ครับผมเราก็ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าทุกวันนี้นะครับมันมีคนตายนะครับจากการบริหาร
250 สัญลักษณ์นะครับ 250
ที่ล้มเหลวของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจหรือแม้แต่
ใช่ค่ะ
เรื่องของโควิด -19 นะครับผมวันนี้เราก็จะมาแสดงออกนะครับว่าที่นี่มันมีคนตายจริงๆรัฐบาลชุดนี้มันบริหารล้มเหลวจนมีคนตายจริงๆครับผม
ก็เป็น บรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศ ทำกิจกรรมนะครับ ทำกิจกรรม
ใช่ค่ะก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะตามหลักสันติวิธีนะคะ
ของกลุ่ม
เพราะว่าเรายึดหลักสันติอหิงสาและสันติวิธีมาโดยตลอดนะคะ
เดินทะลุฟ้านะครับเดินทะลุฟ้า
ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะกระทำกับเราอย่างไร
นะครับ เดินทะลุฟ้า
เราก็ยังจะยืนยันตามหลักสันติวิธีนะคะ
ทำกิจกรรมนะครับ ที่อนุสาวรีย์
โอเคนะครับผมก็
ประชาธิปไตย
เดี๋ยวต่อไปนะครับ
รั
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
ฐล้มเหลวประชาชนล้มตาย
เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ปราศัยท่านแรกของเรากันเลยดีกว่านะครับผม
รัฐล้มเหลวประชาชน
ค่ะ ขอเชิญ
ก็
ล้ม
คุณ
ขอ
ตาย
เกต
ส่งเสียงให้กับคุณไดโน่ทะลุฟ้าครับผม
นะครับ นะครับ นั่นนะครับ
พี
ก็ชมบรร่ยากาศนะครับชมบรรยากาศ
น้องเอ๋ ย ประยุทธ์ ประยุทธ์
ออกไป
ไอ้พวกทรราช ปาสีไม่ปาขวดไม่อยากดวลกับตำรวจแต่อยากดวลกับ
ประยุทธ์
อยากดวลกับ อยากดวลกับ อันนี้นะครับก็คือเป็นข้อเรียกร้องของเรานะครับและเป็นจุดยืนของเรานะครับ
นี่เป็นพี่น้องประชาชนลูกหลานนะครับ เขามีพลังมากนะครับ
ว่าเราจะปาสีนะครับและไม่ปาขวดนะครับแต่เรานะครับไม่อยากดวลกับตำรวจนะครับ
เสียงไม่แหบเลยนะครับ ดูครับปราบม็อบสุดชีวิต
แต่เรา มา
ปราบโควิดแค่พอประมาณ
อยากมาดวลนะครับกับประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ วันนี้นะครับ
ประยุยหัวคุด ประยุทธ์หัวควย
มันก็ผ่านมาแล้วนะครับเกือบจะ 2 ปีแล้วนะครับกับการที่มีโควิดไวรัสโควิด
โอเคครับ
-19 นะครับที่เข้ามาในประเทศนะครับตั้งแต่กุมภานะครับปีที่แล้วนะครับ และนะครับรัฐบาลนะครับ ยังนะครับไม่สามารถนะครับจัดการนะครับหรือว่าจัดสรรนะครับ
ผมจะพาท่านไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆ
ในการที่จะหาวัคซีนนะครับมีคุณภาพนะครับอย่างเช่น mRNA นะครับแต่ตอนนี้นะครับวัคซีนที่ยังมีอยู่นะครับก็คือเอสตานะครับหรือว่าซีโนแวคนะครับ
อากาศร้อนนะครับอากาศร้อน ผมกางร่มมาเลยนะครับ มันไม่ไหวครับร้อนมาก
ซีโนแวคเนี่ยครับก็ เป็นวัคซีนนะครับที่เป็นเชื้อตายนะครับแล้วก็เป็นผลิต
นี่ลูกหลานก็ใช้สเปรย์
มันสามารถที่เป็นผลิตยากนะครับคุณภาพที่สูงนะครับแต่
นะครับสเปรย์ในการฉีด ลงพื้นนะครับ
ผลลัพธ์ที่ได้มานะครับก็ อย่างประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็ฉีดไปแล้วนะครับ
เขาเรียกว่าเชิงสัญลักษณ์นะครับ
70% ของประเทศนะครับ
เขาไม่อยาก
ผมคิดว่าตอนนี้ ฉีดไปแล้วนะครับ
ปะทะกับ ตำรวจนะเขาต้องการปะทะกับประยุทธ์
คุ้มกันได้นะครับจาก
นะครับ
ซีโนแวคนะครับก็ ตัว วัคซีนตัวนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะจัดสรรแล้วก็จัดทำให้คนนะครับมีภูมิคุ้มกัน
นี่นะก็คือสัญลักษณ์ศพนะฮะ
และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเอสตานะครับเอสตานะครับก็เป็นเชื้อพาหะนะครับ
บรรดาองคาพยพ นะองคาพยพ
ก็เป็นเชื้อที่สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันและสามารถป้องกันได้นะครับแต่มันช้านะครับ
องคาพยพเรา สวัสดีลูก
มันยัง ไม่มีคุณภาพที่เพียงพอเท่า
เรา
mRNA นะครับที่เป็น
องคาพยพของนายประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
วัคซีนตัวใหม่นะครับที่มีคุณภาพถึง
แต่ละคนเหี้ยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
100% นะครับที่ทำให้ประชาชนนะครับไม่สามารถที่จะเสียชีวิตจากการที่ฉีดวัคซีนตัวนี้ไปนะครับแล้วก็วัคซีนตัวนี้นะครับสามารถป้องกันการติดได้ถึง
ดูหน้านะครับดูหน้าแต่ละคน นะครับ นั่นนะครับหัวโจกนะอันนั้นหัวโจกอันนั้นหัวโจกนะครับ
95% นะครับ ก็ แต่นะครับประเทศไทยเรานะครับก็ยังนะครับใช้วัคซีนจากจีนนะครับก็คือเอสตานะครับและซีโนแวคนะครับซึ่งยังไม่ได้คุณภาพเลยนะครับ
อันนั้นหัวโจกนะครับ
แต่ ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ดูนะฮะ
ก็ยังนะ
องคาพยพของเขานะฮะองคาพยพของเขา
ครับวัคซีนนะครับเอสตาและซีโนแวคเข้ามา
นะครับ
การที่รัฐทำแบบนี้นะครับก็คือบ่งบอกให้ถึงนะครับว่ารัฐล้มเหลวนะครับและไม่สามารถจัดการและจัดสรร
ก็ชมบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศ ส่วนนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
วัคซีนได้นะครับ
ไอ้ส้นตีนนะครับอันนี้ไอ้ส้นตีนอันนี้นะครับ
และ ที่ผมกำลังจะพูดถึงตอนนี้ก็คือ
อันนี้คือไอ้ส้นตีน
ถ้าคุณนะครับประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าโครงการของโคแวคนะครับ
นะครับ อันนี้ก็ลองส้นตีนอันนี้ลองส้นตีน
ผมเคยพูด เรื่องโคแวคนะครับตั้งแต่ตอนที่ประชุมทะลุฟ้านะครับอยู่ที่ขอนแก่นนะครับว่า
นะครับอันนี้ลองส้นตีน ที่ทำให้พี่น้องประชาชนล้มตายเพราะโควิด
ที่คุณมาตอบว่าประเทศเรา
เพราะไม่มีการรักษาโดยไม่หาวัคซีนที่ดีให้นะครับ
ร่ำรวยปานกลางนะครับไม่ใช่เป็นประเทศที่ยากจนนะครับ แล้วก็ไม่รับวัคซีนตัวนี้เข้ามานะครับแล้วก็ไม่รับ
เนี่ยตัวแสบๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวแต่แสบอันนี้ก็คุม
โครงการนี้เข้ามานะครับโครงการนี้นะครับเพียงแค่
ไอ้ ตำรวจแห่งชาติอยู่นะอันนี้คุม
800 ล้านนะครับ
ตำรวจแห่งชาติอยู่นะครับ
แต่นะครับรัฐบาลก็ไม่ลงทุนนะครับ ให้เรานะครับได้วัคซีนจากโครงการนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับโครงการนี้ก็ได้พัฒนาไปถึง
ดูความระยำได้นะความระยำของรัฐบาลนี้
ได้มีการ จัดสรรและก็จัดฉีด
นะครับดูกิจกรรม
ก็คือตอนนี้นะครับ
นะครับ
ตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ดูกิจกรรมความระยำของรัฐบาล
วัคซีนก็ได้กระจายมาถึงนะครับ
ไม่หาวัคซีนที่ดีๆให้กับลูกหลาน
ใน เอเชียนะครับแต่ยกเว้นประเทศไทยนะครับ
พี่น้องประชาชนนะครับ อวยแต่ซิโนแตกอย่างเดียวนะครับอวยแต่ซิโนแตกอย่างเดียว
เข้าร่วมโครงการ ประเทศเกาหลีใต้
นะครับอวยแต่ซิโนแตกอย่างเดียว
ได้โครงการนี้นะครับแต่ประเทศไทย
นะครับ
ไม่รู้นะครับว่า
ลูกหลานน่ะ
นะครับ
ยกเลิก112นะครับยกเลิก112
ตายนะครับจากโควิดนะครับ312คนนะครับ
นะครับ ยกเลิก
ติดเชื้อนะครับในวันนี้นะครับ
112นะครับ
20,502 คนนะครับผมมองว่าการที่รัฐนะครับไม่มีการจัดสรรในช่วงแรกนะครับในมาตราแรกนะครับแล้วก็ปล่อยปละละเลยมาถึงตอนนี้นะครับแล้วบอกว่าจะสั่งนะครับวัคซีนนะครับ
ผม
ไฟเซอร์นะครับ
ทำคลิปอยู่นะครับ ผมทำคลิปอยู่
ครับ
นะครับประมาณ 20 นาที
คุณมีวัคซีนตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้ว
เดี๋ยวกลับไปแล้วผมจะลงคลิป นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อผมจะได้ มีผู้ติดตาม ถึง 1,000 คนเป็นต้นไปนะครับ ผมจึงจะเปิดช่อง YouTube ของผมเองได้นะครับ
ของการต่อสู้
เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกดำเนินคดี เพราะเพจกระเทยแม่ลูกอ่อนเป็นสายบุญนะครับ แต่ผมมันสายบู๊
คุณไม่ได้มองถึงประชาชน
ผมเป็นสายบู๊เลยทำให้
มีผลกระทบ
กลัวมีปัญหาวันข้างหน้า ผมจึงต้องการทำ
และตอนนี้ ผมอยากพูดถึง
คลิปของผมและก็ช่องของผมเอง
หลายๆองค์กรหลายๆภาคส่วน
นะครับ จึงรบกวนพี่น้องประชาชนช่วย
คุณต้องมองถึงประชาชนคุณต้องมองถึงความเป็นมนุษย์
กดไลค์กดแชร์ในคลิป
เป็นคน
เข้าใน YouTube
ใกล้ตัวคุณที่จะเสียชีวิตใน
นะครับ พิมพ์คำว่าศักดินาเสื้อแดงนะครับ
มันใกล้มาก
แล้วก็ดูคลิปของผม
เมื่อก่อนเราเสียเนี่ยวันจันทร์นะ
เสร็จแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ 1,000 ขึ้นไปจึงจะ
แต่ตอนนี้ไม่สามารถนะครับ
เปิดช่องของตัวเองได้ วันนี้ผมจะขอยุติ
ถ้าเสียชีวิตจากโควิด -19 เราก็ไม่สามารถที่จะ
ในการไลฟ์ ของคลิปก่อนนะครับ ส่วนเพจกระเทยแม่ลูกอ่อนยังไลฟ์ต่อนะครับ
ทำให้เขา ไม่สามารถที่จะป้องกันไวรัสตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าผู้นำโง่
สวัสดีมากครับ สวัสดีครับผม
เพราะว่าเรา